มาม่า
ฮะ
อยากอยากกินอันนั้นอ่ะ
อะไร
ผลไม้อ่ะ ได้ไหม
ไหนอยู่ไหน ผลไม้อะไร
นั่นน่ะตามมา นั่นน่ะ เกาะอยู่ เกาะต้นไม้
ไหน เกาะต้นไม้ฝรั่งหรือว่าพุทรา
ผู้อย่าง
ฝรั่ง <laughs> ฝรั่งอ่ะไป
เก็บกัน
ไหนอ่ะอ๋ออันนี้เหรอ
นั่นน่ะนั่นน่ะ
โอเค
โอ้ ให้ไปแกะเอง โอเค
เอาอันใหญ่นะ
อันใหญ่ แกะ
เดี๋ยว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  no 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 อันนี้ก่อนแกะถุงนี้ก่อน
ตรงนี้ก่อน
ทำสองมือค่ะ อ้ายยุงมาแล้ว เอาอันเดียวอันเดียวอันใหญ่ค่ะ <laughs> เอาไปไปไป โอเคไปค่ะ
ได้แล้วไป
โอเคไปนู่นค่ะ